สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube และ Facebook ของเราด้วย modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโกปาอเมริการอบชิงที่ 3 ก่อนเลยครับ โคลัมเบียเอาชนะทางด้านเปรูไป 3-2 โดยทางด้านของเปรูนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 45 จากทางด้านโยชิมาโยตุน หลังจากนั้นครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาครับฮวนกาลาโดครับตีเสมอให้กับทางด้านโคลัมเบียหนีเป็น 1-1 ในนาทีที่ 49 หลังจากนั้นนะครับทางด้านโคลัมเบียขึ้นนำเป็น 2-1 จากทางด้านลูอิส ดิอัสนะครับในนาทีที่ 66 หลังจากนั้นเกมทำท่าจะจบลงครับแต่ทางด้านของจาลูก้า ลาปาดูล่าของเปรูครับตีเสมอในนาทีที่ 82 ทำให้ตอนนี้ครับทั้ง2ทีมเสมอกันอยู่ที่ 2-2 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 4 นาทีครับทางด้านลูอิส ดิอัสครับมาซัดประตูชัยครับให้โคลัมเบียเอาชนะทางด้านเปรูไป 3-2 ทำให้ทางด้านโคลัมเบียนั้นได้อันดับ 3 ในฟุตบอลโกปาอเมริกาในปีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลฟุตบอลเจลีก โยโกฮาม่า FC ครับขอประทานอภัยนะครับโยโกฮาม่ามารินอสเอาชนะทางด้านของอาวิป้าฟุกุโอกะไป 2-0 เวกัสเซนไดเสมอกับคอนซาโดเรซัปโปโรไป 1-1 โออิตะตีนิด้าเอาชนะทางด้านอุระเรดไดมอนด์ไป 1-0 ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร นีดพ่ายกับทางด้าน FC โลซานไป 0-3 ซิงบอกเอาชนะทางด้านไฮวีโดเวไป 5-1 โมเลเลนครับพ่ายกับทางด้านบาก้าไป 0-4 ไวบอกเสมอกับทางด้านเลนดอสไป 4-4 อาแจกอัมสเตอร์ดัมเอาชนะด้านพาเดอร์บอลไป 4-1 ควิกบอยครับพ่ายกับทางด้านวิลเลียมทเวไป 2-5 โบคุมเสมอกับทางด้านของ SC Wave ไป 3-3 ทันสเมียเอาชนะทางด้านเรนเจอร์ไป 1-0 โฮเทลคิวเสมอกับบอนบี้ไป 1-1 เฮลิเคิลเอาชนะด้านโกเฮดอีเกิลไป 1-0 ซังเปาลีเสมอกับโอเดนเซ่ไป 2-2 สปาร์ตารอตเตอร์ดัมเสมอกับเกนไป 3-3 ลูตันเอาชนะโรเดลไป 4-0 ฮันเดอร์ฟิลด์เอาชนะฮาโลเกตทาวน์ 1-0 เรดดิ้งเอาชนะลินคอนไป 1-0 อันเวิร์ดเสมอกับนอร์เยเลนไป 1-1 กาฮอฟป๊อกชูลิกพ่ายกับทางด้าน FC ลูเซิร์นไป 0-2 AFC เอาชนะทางด้าน NAC ไนมาเกนไป 2-1 สตุตการ์ดเอาชนะทางด้านเซนต์กันเลนไป 3-0 เรดบูซาบวกเสมอกับทางด้านของลาคอฟ ไป2-2 อาร์เมเนียบิเลเฟลเอาชนะฮันโนเวอร์ 96 ไป1-0 ไฟบวกเอาชนะด้านชาร์ปคูเคนไป2-1 มิเชนกับบากเสมอกับวิตเลียไป2-2 วาสเบิร์กครับพ่ายกับทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป1-3 แฟรงก์เฟิร์ตพ่ายกับทางด้านเวเฮนไป1-3 เวิร์ฟบวกพ่ายกับทางด้านลอสต็อกไป0-3 เซาท์พอร์ตครับพ่ายกับทางด้านแบ็กพูลไป0-2 เซลติกเอาชนะทางด้านชาลตันไป2-1 บาสซิตี้พ่ายกับทางด้านคาร์ดิฟไป0-5 AFC ฟิลพ่ายกับทางด้านแบ็กเบิร์นไป0-1 ออสนาบุกเสมอกับ PSV ไป0-0 เปตันเอาชนะทางด้านของเบมมอสไป8-3 FC ชูริกเสมอกับวันดูดไป0-0 ลูบินเอาชนะคิมกิไป1-0 สตองดาลีอาร์เสมอกับเมเคเลนไป2-2 LSK ลินเอาชนะไฮเดนไฮม์ไป1-0 เบียร์ช็อตเอาชนะนั่นของลอเมลไป2-1 โคโลนเสมอกับดุยบวกไป1-1 มิเทอร์แลนด์เอาชนะด้านซิกมาโอลมุกไป2-1 เคียร์มอสฟูดเสมอกับทางด้านโลเดลไป2-2 ลาปิดเวียนนาเอาชนะโคเปนเกนไป1-0 FC บาเซลเสมอกับอัลลัวไป3-3 เบนฟิก้าเอาชนะฟาเลนไป3-2 และเชอร์เวต FC เสมอกับเดนาโมเคียฟไป1-1 ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 6 ทัมปิเนสโรเวอร์พ่ายกับทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดไป0-3 โดยทางด้านเชียงรายนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 75 จากทางด้านของฟิลิปเป้ดาซินวา ในนาทีที่ 75 หลังจากนั้นในนาทีที่ 82 โลซิมาอามังซียูครับทำประตูให้กับเชียงรายไป2-0 หลังจากนั้นครับ กำลังจะจบ 90 นาทีครับเชียงรายมาได้ประตูปิดท้ายครับในนาทีที่ 90 จากทางด้านของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับทำให้เชียงรายนั้นเอาชนะทางด้านของเทมปิเนสโรเวอร์ไป3-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับชอมบุกเอาชนะทางด้านกัมบะโอซาก้าไป2-1 โดยทางด้านของชอมบุกนั้นได้ประตูขึ้นนำจากจุดโทษของกุตาโวในนาทีที่ 6 หลังจากนั้นครับทางด้านของกัมบะมาตีเสมอได้จากแพทริกในนาทีที่ 53 และทางด้านชองบุนั้นมาได้ประตูชัยในนาทีที่ 88 จากทางด้านของโมดูบาโลจบเกมครับชอนบุกเอาชนะกัมบะโอซาก้าไป2-1 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ